ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับ กลับมาอยู่กับช่องบ่าวภูอาสาบ้านนอกคือเก่าครับมื้อนี้ บ่าวภูก็ตอนนี้ก็ได้เดินทางจะกลับบ้านนะครับ ก็คือได้ขี่เดินทางด้วยรถตู้นะครับ อันนี้คือรถตู้ที่บ่าวภูเดินทางกลับครับ ค่าโดยสารก็ผู้หนึ่งก็ 1,300 บาทนะครับ นี่คือรถตู้ที่บ่าวภูเดินทางนะครับ ณ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสวนนะครับ บ้านสวน จุดนี้จะเป็นจุดพักนะครับ จุดพักให้ผู้โดยสารเข้าห้องน้ำนะครับ จุดพักรถก็ว่าแม่นนะครับ อันนี้จะเป็นตลาดนะครับ ตลาดที่บ่อนเพิ่นให้พักให้เช่านะครับ ก็มีผู้คนหลากหลายนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวภูก็จะมาถ่ายบรรยากาศโดยรวมที่ว่าในช่วงบ่าวภูเดินทางกลับบ้านนะครับ จะให้ทุกคนเบิ่งวิวนะครับ อันนี้คือวิวธรรมชาตินะครับ ติดทุ่งไร่ทุ่งนา คือเดินทางจากทางด่วนลงมานะครับ เว้นจากทางด่วนลงมาก็จะมาฮอดจุดนี้แหละครับ บ้านสวนนะครับ จากจุดที่บ่าวภูอยู่ก็คือมาจากซอยสามัคคีนู่นนะครับ ลงมา อันนี้คือทางด่วนครับ รถก็หลายแฮงนะครับ ให้ทุกคนไปเบิ่งวิวธรรมชาตินะครับ บรรยากาศโดยรวม ตอนนี้ก็เฮาก็ได้ท่าผู้โดยสารแล้วก็ทางโชเฟอร์รถเนี่ย เพิ่นก็ขึ้นไปกินกับข้าวนะครับ กินข้าว ผู้บางคนก็ไปเข้าห้องน้ำ ก็ฝาก FC นะครับ ฝาก FC ติดตามช่องบ่าวภูนำกันครับ บ่าวภูจะถ่ายภาพบรรยากาศการเดินทางของบ่าวภูจากจุดพักผ่อนแต่ละจุดนะครับ บ่าวภูจะพาถ่ายให้ทุกคน FC ได้เบิ่งนำกันครับ ฝากเด้อครับ ฝากทุกคนติดตามนำกัน อยู่ที่มานำรถตู้แล้วเนาะ เพิ่นมาพามารับคนอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ กำลังจะเดินทางกลับ สปป.ลาวเฮาพู้นล่ะเนาะ นี่คือสถานที่ปั๊มน้ำมันครับ จุดเพิ่นพักรถ บ่อนมาเติมน้ำมัน แล้วก็บ่อนเพิ่นให้ผู้โดยสารเข้าห้องน้ำครับ ตอนนี้เฮาก็ลงมาพักผ่อนครับ นี่คือผู้โดยสารเดินทางมานำกันครับ ก็มีแต่คนฝั่ง สปป. ลาวเฮานี่แหละครับ เดินทางมานำกันครับ ฝากติดตามต่อไปนะครับ ว่าการเดินทางของเฮาจะฮอดไส บ่าวครูเองก็จะมาอัปเดตเป็นระยะระยะนะครับ ให้เพื่อนๆ FC ติดตามรับชมนำกันครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ด่านมุกดาหารนะครับ เป็นเวลา 6 โมงเช้าแล้วนะครับ ตื่นเช้ามาแล้ว ฮอดมุกดาหารนะครับ นี่คือจุดด่านที่ว่าเฮาสิต่อจ้ำบัตรออกเมือบ้านนะครับ อันนี้คือด่านนะครับ นี่คือบ่อนเฮาสิไปนะครับ ไปจ้ำบัตรนะครับ ตอนนี้เฮาฮอดด่านครับ นี่คือด่านครับ ทางฟากนั้นจะเป็นบ่อนจ้ำบัตร MOU นะครับ MOU จะอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบัตรท่องเที่ยวนะครับ ไปครับ ตอนนี้เฮาสิไปจ้ำบัตรกันแล้ว นี่ ทุกคนก็จะต่อแถวกันจ้ำบัตรนะครับ แต่เช้าๆ เลยนะครับ เนาะ ตอนนี้เฮาก็ถือว่าจ้ำบัตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝั่งมุกดาหาร ตอนนี้ก็กะเกียมที่จะเดินทางสู่ประเทศลาวเฮาแล้วนะครับ สำเร็จการจ้ำบัตรนะครับ ทางฝั่งไทยเพิ่นก็เสียค่าปั๊มบัตรไปก็ 20 บาทครับ บ่หลายครับ เดี๋ยวไปปั๊มบัตรทางฝั่งลาวเฮาอีกนะครับ อันนี้ก็โชเฟอร์รถเพิ่นมาแล้วนะครับ ไปครับ เดินทางกันต่อ ก็เดินทางข้ามแม่น้ำโขงมาแล้วเนาะ อย่างไว ถ่ายอาจจะบ่แจ้งปานใดนะครับทุกคน อันนี้คือฝั่ง สปป. ลาวเฮานะครับ แม่น้ำโขงก็สิสูงแน่ช่วงนี้ครับ ภาพก็จะบ่แจ้งปานใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ถ่ายในรถครับ ฮอดฝั่ง สปป. ลาวเฮาแล้วครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปปั๊มบัตรอยู่ที่ฝั่งลาว แล้วก็ข้ามไป สปป. ลาวเฮาเลย ทางฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไทยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ ทางฝั่ง สปป. ลาว นี่ก็คือ ตอนนี้เราก็เดินทางร่วมเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมสายทางเรานะครับ ประมาณอยู่ 10 กว่าคนครับ นี่คือฝั่ง สปป. ลาวเรา ເອົາເນາະທຸກຄົນ ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดสะหวันนะเขตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ สำหรับ FC ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้เฮาก็จะเดินทางกลับสู่บ้านเกิดนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็บ่าวภูก็จะขอฝากคลิปไว้แต่ส่ำนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ่าวภูเองก็เดินทางมาสิฮอดบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางใกล้จุด ใกล้ แต่ว่าสถานที่กักตัว เก็บภาพบรรยากาศในถนนหนทางการกลับบ้านบ่าวภูนะครับ อันนี้ทางกลับบ้าน ทางกลับบ้านก็ย่าง วิวธรรมชาติบ้านเกิด วิดโค้งอีก วิดอีกขัวหนึ่งไปก็สิฮอดแล้ว เป็นทาง ทางจะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา คือชาวนาเพิ่นจะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา คืออาชีพเป็นชาวนานะครับ นี่ วิดขัวทางหน้าไปนี่ก็จะเป็นบ้านแล้ว สู่ทางเข้าบ้าน เดินทางมื้อนี้ก็เดินทางด้วยโดยสารนะครับ โดยสาร ภาพถ่ายก็อาจจะบ่ชัดเจนปานใดนะครับ เพราะว่าตอนนี้นั่งรถโดยสารบ้านกลับนะครับ นี่ภาพบรรยากาศครับ บรรยากาศทางกลับบ้าน ก็มีโอกาสได้ถ่ายให้น้องได้เบิ่งกัน ติดตามนะครับ ติดตามไปนำกันครับ ว่าตอนนี้เราเดินทาง ระยะทางบ่อนเฮาเดินไป บ่อนเฮาขี่รถไป จะถึงบ้านนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณอีกจัก 10 นาที 5 นาทีก็คือสิฮอดแล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว อันนี้คือปั๊มน้ำมันทางเข้าบ้านครับ ปั๊มน้ำมันทางเข้าบ้านครับ อันนี้ นี่แหละครับ คือหมู่บ้านบ้านตะแหลวนะครับ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต บ่อนบ่าวภู นี่คือบ้านครับ บ้าน บ้าน นี่ก็เป็นป้ายทางเข้าบ้านนะครับ ป้ายทางเข้าบ้าน จั่งซี้แหละครับ บ้านเกิดของผม ประมาณนี้นะครับ นี่คือขัวนะครับ สะพาน ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นสะพาน บ้านเฮาเอิ้นสะพาน รีวิวบรรยากาศ บ้านบ่าวครูจะเห็นมีต้นไม้นะครับ ต้นไม้ ต้นตาลนะครับ เรียงเป็นแถวจั่งซี้ นี่คือความสวยงามของถนนหนทาง ฝากติดตามไปนำกันครับ ตอนนี้เราจะเดินทาง อันนี้คือแม่ของบ่าวครูนะครับ เพิ่นมาขายปิ้งไก่
ขายกะ